สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับต้องบอกว่าเจ็บใจแทนลูกค้าท่านนี้นะครับที่ส่ง Grid Tie Inverter มาให้ซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็น Grid Tie ตัวสีฟ้า นะครับ รุ่นนี้นะฮะแต่เป็นตัว PV 120 โวลต์ถึง 180 โวลต์นะครับตัวนี้เป็น PV 55 ถึง 90 นะฮะ ก็คือลูกค้าสั่งมาเนี่ยนะครับ เอามาต่อใช้งานแล้วใช้งานไม่ได้นะฮะ ก็คือ ต่อแผงอนุกรม4แผงนะครับแรงดันประมาณ150 50 โวลต์นะฮะ150 160 โวลต์นะครับ ก็ไม่เกินสเปคของตัว Grid Tie นะฮะเพราะว่าตัว Grid Tie รองรับแรงดันที่120ถึง180นะครับแต่ต่อแผงเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับหน้าจอแสดงผล โชว์แรงดัน DC เป็น0โวลต์นะครับ ไม่ run เครื่องไม่ run นะฮะ ก็ลูกค้าได้แชทมาสอบถามนะครับ ผมก็ได้สอบถามลูกค้าไปนะฮะ รายละเอียด การต่อแผงนู่นนี่นั่นนะครับก็ สอบถามว่า ต่อแผงผิดหรือเปล่านะครับลูกค้าก็ยืนยันว่า ไม่ผิดแน่นอนเพราะว่าลูกค้าก็พอมีความรู้ ด้าน วงจรไฟฟ้าอยู่บ้างนะครับมีมิเตอร์วัดไฟบวกลบรู้นะครับ ไม่ผิดแน่นอนยืนยัน 100% ว่าต่อไม่ผิดนะครับแต่ว่า ปัญหาก็คือ ลองให้ลูกค้าเช็คเอามิเตอร์วัด ไฟที่มาจากแผงนะครับก็ วัดไฟได้ประมาณ150โวลต์นะครับพอ on เบรกเกอร์ไฟตกเหลือ0โวลต์นะครับก็เลยให้ ลูกค้าเอามิเตอร์ วัดที่ขั้ว DC input ของตัว Grid Tie นะครับปรากฏว่า วัดได้0โอห์มนะฮะก็แสดงว่า ภาค converter ช็อตนะครับ คือยังไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะยังไม่ได้ใช้งานยังไม่ได้ run เลยนะครับสั่งมาก็ต่อแล้วใช้ไม่ได้ ก็เลย ส่งมาให้ผมทำการแก้ไขนะครับเพราะว่าการที่จะส่งกลับไปเคลม มัน คือมันเรื่องยากเรื่องค่อนข้างที่จะยากครับต้องทำเรื่องหลายขั้นตอนนะฮะแล้วก็เสียเวลารอกันเป็นเดือนๆเลยทีเดียวนะครับก็อันนี้น่าจะมาจาก AliExpress นะฮะก็ต้องคือมันเป็นเว็บไซต์ ไม่ได้มีคนไทยดูแลฮะก็การ เคลมการอะไรมันก็ยากนะครับ การติดต่อการประสานงานกันมันก็ยากนะฮะ ก็เลย คิดว่าซ่อมเองดีกว่านะครับก็คือส่งมาซ่อมดีกว่า ไม่ต้องเคลมนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแล้วกันเพราะว่าเขาแปะสกอตเทปมามันแกะยากนะฮะ อันนี้ก็ส่งแต่ตัว grid tie มาอย่างเดียวนะครับไม่ได้ส่งอุปกรณ์กันย้อนมานะฮะก็มีแต่ตัว grid tie นะครับแต่ว่ามันก็ สามารถที่จะ รันได้นะฮะไม่มีกันย้อน ก็รันได้นะครับอันนี้ ตัวต่อสลับสีมานะครับ จริงๆรุ่นนี้นะครับรุ่นใหม่เป็นรุ่นมีรุ่นที่มี Wi-Fi ด้วยนะฮะสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้มีแอปพลิเคชันให้ดูบนมือถือสมาร์ทโฟนได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเพื่อนดูมิเตอร์นะฮะ ถ้าเอามิเตอร์วัดแล้วมันเป็น0โอห์มประมาณนี้นะครับก็คือช็อตนะฮะสลับสายดู นะครับ เป็น0โอห์มนะครับจะสลับ ดำแดง สลับสายยังไงก็เป็น0โอห์มก็คือทางฝั่ง DC เนี่ยมันช็อตถึงกัน นะฮะ โอเคนะครับก็อันนี้ผมลองทดลองจ่ายไฟ AC เข้าไปดูนะครับว่า ตัวเครื่องทำงานหรือเปล่านะฮะตัวเครื่องก็ ทำงาน ปกตินะครับเปิดปิด แต่ว่าในส่วนที่มันเสียหายก็คือในฝั่งของ DC นะครับในฝั่ง AC เนี่ยไฟเข้าปกตินะฮะ ก็เดี๋ยว รื้อออกมาดูนะครับรื้อออกมาเช็คกันว่า MOSFET มันช็อต กี่ตัว หรือว่า MOSFET มันช็อตหรือเปล่าหรือว่ามันช็อตอะไรนะฮะลองถอดออกมาเช็คนะครับ นะครับก็จัดการ ถอดออกมาดูนะครับ ก็ ลูกค้า น่าจะลองถอดดู เอง แล้วแหละเพราะว่าน็อตบางตัวก็ขันมาไม่แน่นนะครับ ขันมาหลวมๆ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่มีกันย้อนนะครับก็จะมีตัว เจ้าตัวโมดูลตัวเนี้ย นะครับที่เป็นโมดูล เอาไว้สำหรับ ต่อกับระบบ ตัว CT กันย้อนนะฮะ เสียบมาด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเราสั่งเป็นรุ่นที่ ไม่มีกันย้อนนะครับมันจะไม่มีโมดูลตัวนี้มา ไม่มีโมดูลกับไอตัว RS 485 ตัวนี้มานะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราซื้อรุ่นที่ไม่มีกันย้อนมาเนี่ย เรามาซื้อชุด กันย้อนอ่ะมันจะมีขายนะฮะตัว CT ชุดกันย้อนที่อยู่ภายนอกเนี่ยมีขายแต่ซื้อมาแล้วไม่สามารถใช้งานได้นะครับเพราะมันไม่มีโมดูลตัวนี้ข้างในนะครับ ในส่วนที่ มันช็อตนะครับก็จะเป็น MOSFET ชุดนี้นะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าช็อตกี่ตัวนะครับแล้วช็อตตัวไหน นะครับเดี๋ยวต้องลองเช็คดู ครับมันก็จะมี MOSFET 1ตัวนะครับที่น่าสงสัยก็คือตัวนี้ นะครับ ก็ มันวัดแล้วไม่ถึงขั้นว่ามันช็อตเป็น0 โอห์มนะครับ แต่ว่าค่าความต้านทานมันต่ำกว่า ตัวอื่นนะฮะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราต้องถอดบอร์ดออกมาแล้วถอด MOSFET ตัวนี้ออกมาวัดดูนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวผมจัดการ รื้อบอร์ดออกมาก่อนนะครับ ครับผมก็ทำการรื้อบอร์ดออกมาแล้วก็ ถอด MOSFET นะครับตัวที่สงสัยว่าจะเสียออกมาวัดดูนะครับผลก็คือมันเสียจริงๆนั่นแหละนะฮะก็คือตัวนี้ นะครับ เบอร์ 59N 30 นะครับสเปคก็ 59 แอมป์ 300 โวลต์ นะครับการเช็ค MOSFET เนี่ยนะฮะเบื้องต้นนะครับเราใช้มัลติมิเตอร์เข็มนะฮะง่ายๆ ตั้ง ที่คูณ10คูณ1ก็ได้คูณ10ก็ได้ผมจะตั้งไว้ที่คูณ10นะครับ วัดที่ระหว่างขา G กับขา D นะครับหรือ ระหว่างขา1กับขา2นั่นแหละนะฮะจิ้มลงไปเลยนะครับ มันจะเข็มมิเตอร์เนี่ยจะต้องไม่ขึ้นนะฮะ อันนี้มันขึ้นนะครับ ถ้าเป็น MOSFET D มันจะต้องไม่ขึ้นนะฮะ เราจิ้มลงไปแล้วก็สลับสายดำแดงมันก็จะต้องไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับมิเตอร์จะต้องไม่ขึ้นถ้า MOSFET ดีนะ ฮะ อันนี้สลับก็ขึ้นนะฮะ ก็แสดงว่ามันเสียแน่นอนนะครับถ้าวัดแล้วขึ้นแล้วเสีย วัดแล้วขึ้นเสียแน่นอนนะครับถ้าวัดแล้วไม่ขึ้นนะครับเรามาเช็คที่ระหว่างขา2และขา3นะฮะ เวลาเราวัดเนี่ยนะครับ มัน จะมีไดโอดระหว่างขาเนี่ยนะฮะ มันจะต้องขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ ก็อันนี้วัดขึ้นยันเลย นะครับถ้าขึ้นยันก็แสดงว่า เสียช็อตแน่นอนนะฮะสลับสายนะครับ ก็ขึ้นเห็นไหมฮะขึ้นยันเลย นะครับถ้า MOSFET ดีจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้สำหรับ มือใหม่นะฮะหรือว่า ท่านที่กำลังเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการวัด MOSFET ด้วยนะครับเราใช้มิเตอร์นี่แหละง่าย นะฮะไม่ต้องหาเครื่องมือ นะครับวัดระหว่างขา1กับขา2นะฮะจิ้มลงไปนะครับ เข็มมันจะต้องไม่ขึ้นนะครับสลับสาย นะครับก็จะต้องไม่ขึ้นนะฮะ ถ้าขึ้นแม้สักนิดเดียวคือมันรั่วนะครับ นี่นะครับ สลับสายแล้วก็ไม่ขึ้นแล้วก็มาวัดขา2กับขา3นะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นหนึ่งข้างนะฮะอีกข้างหนึ่งจะไม่ขึ้นนะครับแต่บางทีมันอาจจะขึ้นเพราะว่ามันต้องมีการทิกขาเกตนะฮะ นี่นะครับวัดสลับ จะต้องไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาสายสีดำไปทิกเกตนะฮะไปทิกที่ขาเกตขา G เนี่ยแล้วกลับมาวัดใหม่มันอาจจะขึ้นนิดหน่อยเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ถ้าเราเอาสายสีดำไปทิกนะฮะก็เรียกว่าการทิกขาเกตนะครับมันก็จะขาระหว่างขา2กับขา3ก็จะมีการนำกระแสได้นะฮะ นี่นะครับก็ถือว่าปกตินะฮะเมื่อเราทิกแล้วเนี่ยเราเอามือไปแตะมันนะครับที่ขามันเนี่ยมันก็การทิกมันก็จะจากออกนะฮะมันก็จะวัดใหม่อีกทีนึงมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ก็คือว่า MOSFET ตัวนี้ใช้งานได้นะฮะ อันนี้ก็ เอาไปเป็นข้อมูลกันเอาไว้วัด MOSFET นะครับ ไอตัวเนี้ยไอตัวที่เสียเนี่ยนะครับ 59N30 เนี่ยผมไม่มีอะไรตอนนี้ณตอนนี้ไม่มีอะไรคือจะต้องสั่ง แล้วก็รอนะครับ ก็อะไรราคาผมไปเช็คดูแล้วราคาก็พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่ามันเปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะครับเปลี่ยนแค่ตัวเดียวก็ ค่าซ่อมก็คงไม่สูงมากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าต้องเปลี่ยนทั้งหมดนี่ก็คงจะเอาเรื่องอยู่นะครับ ระหว่างที่รออะไรเนี่ยนะครับผมจะใช้เบอร์นี้ 20N 20N60 นะฮะ CFD ใส่เข้าไปทดสอบก่อนนะฮะตัวนี้สเปค 20 แอมป์ 600 โวลต์ใส่เพื่อทดสอบนะครับใส่เพื่อทดสอบ ว่า grid tie มัน จะ run ทำงานได้หรือเปล่านะฮะใส่เพื่อทดสอบ ในระหว่างที่รออะไรนะครับ ไม่ใส่ใช้งานนะฮะ เน้นเลยนะครับว่า ถ้าจะเปลี่ยน ซ่อม เพื่อนำกลับไปใช้งานให้ใช้เบอร์เดิมเท่านั้นนะครับ ให้ใช้เบอร์เดิมเท่านั้นนะครับ ห้ามเอาเบอร์อื่นมาใส่ คู่กับเบอร์เดิมนะฮะถ้าจะต้องเปลี่ยนเบอร์แนะนำให้เปลี่ยนหมดทุกตัว นะครับแต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนแค่ตัวเดียวแนะนำเลยนะครับให้ใช้เบอร์เดิมนะครับอันนี้ เป็นการใส่เพื่อทดสอบ ดูการทำงานนะครับเพราะว่าอะไรยังไม่มีผมจะขอใช้ตัวนี้ในการ test ก่อนนะฮะว่ามัน run ได้หรือเปล่า นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะเดี๋ยวผม ทำการบัดกรีแล้วก็ประกอบ เข้ากับ body มันแล้วเรามา test กันดูว่า หลังจากที่เปลี่ยน MOSFET แล้วมัน run ได้ป่ะผมให้ดูตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับหลังจากที่ถอด MOSFET ตัวที่ช็อตออกไปแล้วนะฮะ เราใช้มิเตอร์เนี่ยวัดที่ขั้วบวกลบใหม่อีกทีนึงนะครับ ตอนแรก วัดแล้วมันช็อตใช่ไหมครับเป็น0โอห์มตอนนี้นะฮะณตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับพอเราวัดแล้วมิเตอร์ จะตีกลับลงมาที่ค่าความต้านทานสูงนะฮะ ถ้าวัดสลับทางนะครับ มันก็จะตีขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็จะตีกลับลงมาคือมันจะไม่เป็น0โอห์มนะฮะอันนี้คือสลับทางนะครับแล้วก็สลับสายอีกทีหนึ่งนะครับมันจะต้องขึ้นไปตีสวิงขึ้นไปแล้วก็ลงมานะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือ ทาง Input ไม่ช็อตแล้วนะครับเดี๋ยวผมบัดกรี MOSFET ตัวนี้ใส่แล้วก็ประกอบลง body เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ ครับตอนนี้ผมประกอบตัวบอร์ด เข้ากับ sink ระบายความร้อนแล้วนะครับ ก็ใส่น็อตทุกตัวเดี๋ยวผมจะประกอบไว้ก่อนในระหว่างที่รออะไหล่เนี่ยนะครับเพราะว่าผมจะไม่รื้อทิ้งไว้นะฮะ งานซ่อมทุกตัวถ้าอยู่ในระหว่างรออะไหล่ผมจะประกอบคืนเอาไว้ก่อน นะครับป้องกันน็อตหายบ้างอะไรบ้างนะฮะก็ จะทำแบบนี้เสียเวลาเดี๋ยวอะไหล่มาเสียเวลารื้อหน่อยนึงไม่เป็นไรนะครับ ดีกว่ารื้อทิ้ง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 เอาไว้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับเบื้องต้น MOSFET ตัวที่ใส่เข้าไปทดสอบเนี่ยในระหว่างรออะไหล่เนี่ยก็จะทดสอบ run grid tie ตัวนี้ให้ดูก่อนว่า เราเปลี่ยน MOSFET แล้วมัน run ได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมไป หาอุปกรณ์ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปเอาหม้อแปลงมา run เพราะว่าผมไม่มีไฟ คือไม่มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ที่สูง กว่า180โวลต์นะครับเดี๋ยวต้องใช้หม้อแปลงมาทดสอบ นะครับเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน ครับตอนนี้ผมก็ได้นำอุปกรณ์มาต่อ พร้อมที่จะทดสอบรันเบื้องต้นแล้วนะครับ ไฟ DC ที่จะใช้นะครับก็จะ เอาจากหม้อแปลงลูกนี้นะฮะเป็นหม้อแปลงของเครื่องเสียงนะครับเมื่อแปลงเป็น DC แล้วจะมีแรงดันอยู่ที่130 ถึง 140 โวลต์ DC นะครับก็ป้อนเข้าไปที่ grid tie ก็อยู่ในช่วงที่ grid tie สามารถทำงานได้เพราะว่า grid tie ตัวนี้รับ ไฟแผงได้ตั้งแต่120 จนถึง 180 นะครับก็ตัวนี้130 ถึง 140 ก็ grid tie ก็สามารถทำงานได้นะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบกันเลยนะฮะ on ไฟ AC เข้าตัว grid tie นะครับ เนี่ยครับดูตรงค่า Energy ตรงนี้นะฮะ total ตรงนี้นะฮะ อยู่ที่ 0.0 กิโลวัตต์นะครับก็ยังไม่เคย run เลยนะฮะ grid ตัวนี้ใหม่ๆลูกค้าสั่งมายังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับเพราะว่า มันช็อตทางฝั่ง DC ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับก็ยังไม่มี ตัวบันทึกค่าพลังงานยังไม่บันทึกเลยนะครับเป็น0กิโลวัตต์อยู่เลย นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะ on ไฟ DC เข้านะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันจะ run หรือเปล่านะฮะ on สวิตช์นะครับ นี่นะครับมีไฟ DC อยู่ที่139โวลต์นะฮะ มันสวิงตามไฟบ้านนะฮะอยู่ที่137นะครับ เริ่มนับถอยหลังนะฮะ0 1นะฮะเริ่ม run run แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ run อยู่ที่ประมาณ500กว่าวัตต์นะฮะ ตามที่หม้อแปลงมันจ่ายได้นะครับหม้อแปลงมันจ่ายได้อยู่ ประมาณ500-600 วัตต์นะครับก็ run อยู่ที่ประมาณ530 วัตต์ นะครับก็สามารถ run ได้นะครับแต่ MOSFET ที่ใส่ไปเนี่ยมันเป็น MOSFET ที่ผมใส่ไปเพื่อทดสอบนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรออะไรนะฮะเดี๋ยวสั่งอะไรแล้วรออะไรก็น่าจะ ไม่รู้ว่าในไทยมีป่ะน่าจะมีนะก็น่าจะประมาณวัน2วันหรือ3วันนะครับก็เดี๋ยวอะไรมาแล้วค่อยนำมาเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบ รันเบื้องต้น นะครับว่า เพื่อให้รู้ว่าเราเปลี่ยน MOSFET แล้วมันใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ มันขึ้นไป600กว่าวัตต์นะฮะ นะครับมันจะร้อนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ อ๋อแต่เราดูอุณหภูมิจากตัวเครื่องได้นะฮะอยู่ที่37องศาก็แสดงว่ามันไม่ร้อนนะฮะเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิเนี่ยมันจับอยู่ ที่ตัว MOSFET ของฝั่ง DC นะครับ ก็แสดงว่ามันไม่ร้อนนะฮะแต่ว่าจะทดสอบแค่แป๊บเดียว นะครับเพราะว่า MOSFET ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่เบอร์เดิมของมันนะครับแล้วก็ ทนกระแสรับกระแสได้แค่20แอมป์นะฮะอุณหภูมิขึ้นไปที่38แล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เปลี่ยน MOSFET แล้วสามารถ run ได้นะครับ เดี๋ยวผมตัดการทำงานก่อนนะครับ ในการตัดการทำงานของผมเนี่ยนะฮะ grid tie รุ่นนี้มันไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ในการหยุดการทำงานผมจะปิด DC นะครับ ก็คือ grid tie ที่ผมใช้ทั้งหมดเนี่ยหยุดการทำงานผมจะปิด DC นะครับ จะไม่ตัด AC ก่อนนะฮะ จะตัด DC ก่อนแล้วค่อยตัด AC นะครับ อันนี้คือหลักการของผม ส่วนของท่านใดจะตัด AC ก่อน แล้วค่อยมาตัด DC ทีหลังมันก็ไม่ได้ผิดหลักการนะครับ แต่ว่าในหลักการการทำงานวงจรเนี่ยนะครับ เราต้องตัด DC ก่อนนะฮะเราค่อยตัด AC ก็นะครับ เดี๋ยวรอแค่อะไหล่เปลี่ยนก็สามารถใช้งานได้นะฮะว่าส่งกลับไปให้ลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปเนี้ยนะฮะก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็เดี๋ยว MOSFET มานะครับ ก็เปลี่ยนก็ประกอบก็ใช้งานได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนะครับคำอธิบายหรือผมพูดในบางช่วงบางตอนผิดพลาดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงจะต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ